สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีท่านผู้หางานทุกท่าน วันนี้เป็นงานของท้องถิ่นนะครับ เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์รับสมัครพนักงานจ้าง 23 อัตรา สมัครด้วยตนเองตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 22 กันยายน 2564 เป็นการประกาศรับสมัครบุคคลเพื่อสรรหาและเลือกสรรเป็นพนักงานจ้างของเทศบาลประจำปีงบประมาณ 2565 ตำแหน่งที่รับนะครับ ตำแหน่งแรกเป็นผู้ช่วยครูจำนวน 2 อัตรา เงินเดือน 15,000 บาท คุณสมบัติ 1 ก็คือ มีคุณวุฒิไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีทางการศึกษา หรือสาขาวิชาศึกษาศาสตร์ หรือทางอื่นที่กท กจ กอบต.กำหนด เป็นคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งนี้ 2. มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู หรือหลักฐานที่ใช้แสดงในการประกอบวิชาชีพครูตามที่ครุสภาออกให้ เพื่อปฏิบัติหน้าที่สอน ต่อไปเป็นตำแหน่งผู้ช่วยครูผู้ดูแลเด็กจำนวน 1 อัตราเงินเดือน 15,000 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งก็วุฒิปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันทางการศึกษา หรือสาขาศึกษาศาสตร์ เฉพาะวิชาเอกอนุบาลศึกษา หรือการศึกษาปฐมวัย หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่กจ กท หรือกบต.กำหนด เป็นคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งนี้ หรือข้อ 2 นะ มีคุณวุฒิปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันทางการศึกษา หรือสาขาศึกษาศาสตร์ และได้ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการดูแลพัฒนาเด็กปฐมวัยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ติดต่อกันมาแล้วไม่น้อยกว่า 3 ปี โดยมีหนังสือรับรองจากหน่วยงานซึ่งระบุถึงลักษณะงานและระยะเวลาที่ปฏิบัติงาน และ 3 ก็ต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู หรือหลักฐานที่ใช้แสดงในการประกอบวิชาชีพครูตามที่ครุสภาออกให้เพื่อปฏิบัติหน้าที่สอน ตำแหน่งต่อไปเป็นผู้ช่วยวิศวกรโยธา 1 อัตราเงินเดือน 15,000 บาท คุณสมบัติก็ได้รับปริญญาตรีหรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชาหรือทางวิศวกรรมโยธา วิศวกรรมชลประทาน วิศวกรรมสุขาภิบาล วิศวกรรมสำรวจ และได้รับใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพ วิศวกรรมควบคุมตามที่กฎหมายกำหนด หรือในสาขาวิชาหรือทางอื่นที่กจ กท หรือกบต.กำหนดว่าใช้เป็นคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งนี้ได้ 4 เป็นผู้ช่วยนายช่างเขียนแบบ 1 อัตราค่าตอบแทนที่ได้รับวุฒิการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือว่าปวช อัตราเดือนละ 9,400 บาท ถ้าเป็นวุฒิการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพเทคนิค หรือว่าปวท ก็อัตราเดือนละ 1,840 บาท ถ้าเป็นวุฒิการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวสก็เดือนละ 11,500 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่ง 1. ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในสาขาวิชาหรือทาง เทคนิควิศวกรรมโยธาเทคนิคสถาปัตยกรรม เทคนิคการจัดการงานก่อสร้างเทคนิคเขียนแบบวิศวกรรมเครื่องกลช่างก่อสร้าง ช่างโยธาช่างเขียนแบบ เทคนิคสถาปัตยกรรมสถาปัตยกรรมหรือ ในสาขาวิชาหรือทางอื่นที่กจ.กท.และกปต.กำหนดไว้ใช้เป็นคุณสมบัติ เฉพาะสำหรับตำแหน่งนี้ได้และ 2. ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพเทคนิคหรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ ในระดับเดียวกันในสาขาวิชาหรือทางเทคนิควิศวกรรมโยธา เทคนิคสถาปัตยกรรมเทคนิคการจัดการงานก่อสร้างเทคนิคเขียนแบบวิศวกรรมเครื่องกล ช่างก่อสร้างก่อสร้างช่างโยธาช่างเขียนแบบเทคนิคสถาปัตยกรรม สถาปัตยกรรมหรือในสาขาวิชาหรือทางอื่นที่กจ.กท.และกปต.กำหนด ว่าใช้เป็นคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งนี้ได้ 3. ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ไม่ต่ำกว่านี้ในสาขาวิชาหรือทาง เทคนิควิศวกรรมโยธาเทคนิคสถาปัตยกรรมเทคนิคการจัดการงานก่อสร้าง เทคนิคเขียนแบบวิศวกรรมเครื่องกลช่างก่อสร้างก่อสร้างช่างโยธาช่างเขียนแบบเทคนิคสถาปัตยกรรมสถาปัตยกรรม หรือในสาขาวิชาหรือทางอื่นที่กจ.กท.และกปต.กำหนด ว่าสามารถใช้เป็นคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งนี้ได้ 5 เป็นตำแหน่งนักการ 9 อัตราเงินเดือน 9,000 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งได้รับ ประกาศนียบัตรมศ.5 หรือม.6 หรือเทียบเท่า 6 ตำแหน่งผู้ดูแลเด็กจำนวน 4 อัตราเงินเดือน 9,000 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งได้รับประกาศนียบัตรมศ.5 หรือม.6 หรือเทียบเท่า และมีประสบการณ์ในการสอนระดับชั้นเตรียมอนุบาลและการดูแลเด็กพิเศษมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปี 7 ตำแหน่งภารโรง 1 อัตราเงินเดือน 9,000 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่ง ได้รับประกาศนียบัตรมศ.3 หรือม.3 หรือเทียบเท่า มีความเหมาะสมในการปฏิบัติงานในหน้าที่ และมีความรู้ในเรื่องทักษะคอมพิวเตอร์ สามารถควบคุมดูแลอุปกรณ์ เครื่องสด ทัศนูปกรณ์ต่างๆ และมีความรู้ทางช่างไม้ ช่างปูน ที่จะซ่อมแซมดูแลวัสดุอุปกรณ์ต่างๆได้ 8 เป็นตำแหน่งคนงานเทศกิจ 1 อัตราเงินเดือน 9,000 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งได้รับประกาศนียบัตรมศ.3 หรือม.3 หรือเทียบเท่า 9 ตำแหน่งคนงานนะครับ คนงานของโยธานะ จำนวน 2 อัตราเงินเดือน 9,000 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งมีความสามารถ มีความเหมาะสมในการปฏิบัติหน้าที่ และ 10 ตำแหน่งคนงานสาธารณสุข 1 อัตราเงินเดือน 9,000 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งมีความสามารถมีความเหมาะสมในการปฏิบัติงานในหน้าที่ ท่านที่สนใจสมัครสอบนะครับ ให้ผู้สมัครขอรับใบสมัคร และยื่นสมัครด้วยตนเองที่ฝ่ายการเจ้าที่สำนักปลัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ระหว่างวันที่ 14 ถึง 22 กันยายน 2564 ในวันและเวลาราชการ ก็คือตอนเช้า 8:30 นนะครับ ตอนบ่ายไม่เกิน 16:30 นะ เวลาราชการนะครับ เดี๋ยวขอฝากประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับท่านที่จะติวสอบนะครับ สอบท้องถิ่นทั้งสอบบรรจุ ทั้งสอบสายบริหารนะครับ ท่านสามารถติวกับผมได้นะ ในราคาเพียงแค่ 399 บาท ห้องติวเราพร้อมแล้วนะครับ ทั้งข้อสอบปรนัยทั้งข้อสอบอัตนัย ท่านจะหาที่ไหนมีราคาถูกย่อมเยาแบบนี้ไม่ได้ แต่รับรองด้านคุณภาพนะครับ เราจัดเต็มกฎหมายมากกว่า ตอนนี้น่าจะประมาณ 15 ฉบับขึ้นไปแล้วนะครับ ใครสนใจสามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ท้ายคลิปนี้ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ